สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันเนหล่มสักนะครับช่วงรายการแกะกล่องส่องพระนะครับวันนี้มีเพิ่งมีวัสดุมาพัสดุมาส่งเมื่อเช้านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นพระพิมพ์ไหนรุ่นไหนนะครับ แล้วก็จะมาเผยทริคพิเศษนะครับผมไม่ใช่คนที่ดูพระที่เก่งที่สุดนะครับแต่ว่าผมพอเอาตัวรอดได้พอเอาตัวรอดได้นะครับแล้วก็ คอย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทริคส่วนตัวคอยบอกทริคส่วนตัวให้สำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับนะโอเค คนนี้ก็แพ็คพระมาดีเหลือเกินนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าเป็นพระรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ พระเครื่องเนี่ยผมซื้อขายทุกวันนะครับบางทีผมก็จำไม่ได้หรอกว่า องค์ไหนมาส่งบ้างไม่ส่งบ้าง องค์ไหนมาส่งบ้างเออบางทีก็ต้องแกะดูนะครับอ่ะโอเคโอ้โห ซูมมาใกล้ๆซูมมาใกล้ๆ อือหือ โอ้โห อันนี้ อันนี้นะครับเรียกว่าเหรียญกนกข้างใหญ่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะน่าจะเป็นเนื้อนวะนะอ๋อโอเคเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนี่เขาจะออกอมเขียวหน่อยนะครับเนื้อนวะนะครับ ส่วนตัวนะครับรุ่นนี้นะส่วนตัวนะพอได้มาเนี่ย พี่ดูพื้นเหรียญก่อนเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับพี่ดูพื้นเหรียญก่อนเลยทั่วองค์นะดูพื้นเหรียญก่อนเลยนะครับจะเป็นเหมือนเปลือกส้มเห็นไหมจะเป็นเหมือนเปลือกส้มนะครับนี่จะเป็นเหมือนเปลือกส้มทั่วเหรียญเลยนะครับนี่นี่ เนี่ยที่ขอบเนี่ยจะเห็นชัดจะเป็นเหมือนเปลือกส้มจำจำตัวตัดตัวนี้ดีๆนะครับจำตัวตัดตัวนี้ดีๆนะครับอันนี้เขาเรียกตำหนิในพิมพ์นะครับตัวตัดมีตัวตัดเดียวนะครับนี่ตัวตัดก็จะทิ้งร่องรอยให้เห็นแล้วก็ถ้าเป็นห่วงเดิมเนี่ยรูจะฟิตๆอย่างนี้แหละนี่จะไม่เล็กมากจะไม่ใหญ่มากจะพอดีพอดีนะครับจะพอดีพอดีนะครับแล้วก็ ดูตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมจะมีเส้นตรงนี้เนี่ยมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านี่นี่ไม่ใช่กล้องนะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับโอเคเห็นไหมพื้นผิวจะเหมือนเปลือกส้มเห็นไหมครับพื้นผิวจะเหมือนเปลือกส้มนะโอ้องค์นี้สวยจมูกโด่ง นวะเนื้อนวะที่จมูกโด่งแบบนี้หายากนะครับหายากนะพร้อมห่วงแบบนี้โอ้ถูกใจถูกใจนะครับฝากติดตามนะครับเนรมศักดิ์คนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านด้วยนะนะครับฝากเบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด หก เก้า หก หก แปด ห้า สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า เก้า เก้า ห้า ฝากติดตามครับเนรมศักดิ์คนจริงพระแท้ช่วงรายการแกะกล่องส่องพระสวัสดีครับ
พี่น้องครับ เนรมศักดิ์นะฮะคนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านนะครับ พระเครื่องที่บ้านท่านกลัวลูกหลานไม่เห็นค่าเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันใจครับติดต่อเนรมศักดิ์คนจริงพระแท้ขอบคุณครับ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทตลาดสดเทรดดิ้งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้า